มันยังไม่โอเคแล้วกันมึงควรขอโทษเก๋ขอโทษ <coughs> ยูไง คือแล้วแบบมันยังไม่ได้คุยกันเลยแล้วไปบอกคนอื่นว่าคุยกันนะ คือถ้ายังจะทำอย่างนี้อยู่ใช่ไหมผมก็จะออกมาพูดเรื่อยๆแล้วก็เคยทำอะไรกับเพื่อนผมไว้บ้างผมไม่อยากจะพูดถึงมันนะเอาให้จบเป็นเรื่องๆคือจบแล้วแต่ประเด็นคือมันไม่ได้คุยกันเลยแล้วไปบอกคนอื่นว่าคุยอันเนี้ยผมไม่โอเค ไปมันโดนอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันก็เพื่อนผมก็แปลกไปอ่ะคือผมก็ไม่ชอบก็พูดตรงๆก็คือไม่ชอบแค่นั้นแหละ
อืม
สงสารเพื่อนกูไอ้ไปด้วยกูก็สงสารคือแม่ง
ไม่ใช่แค่เพื่อนมึงก็เพื่อนพวกเราด้วย
อ่าเพื่อนเหมือนกัน
เออเพื่อนมึงด้วยเพื่อนกูด้วยเหมือนกัน
ถูก
ซุงศตาวินเลือดขึ้นหน้า ทนไม่ไหว ขอพูดถึงอุงเอิง รับสงสารสไปร์กลายเป็นประเด็นเดือดของแก๊งยูทูบเบอร์ SPD ที่ก่อนหน้านี้ อุงเอิงทำคลิปเปิดตัวเพื่อนรักอุงเอิงครั้งแรก แก๊งเกษตรแฟร์ในตำนาน ทาง YouTube Channel ช่องยูยูเอิง และหนึ่งในแก๊งเพื่อนรักก็คือวาวาซึ่งเป็นแฟนเก่าของยูเพื่อนสนิทของสไปร์แถมยังพามาถึงสตูดิโอทั้งที่ตอนนั้นยูเพิ่งเปิดตัวคบกับครีมไลท์และยังแคปภาพตอนที่ตนเองเคยติดกล้องในช่องของเก๋ไก่สไลเดอร์ อดีตคนรักของสไปร์เมื่อหลายปีก่อนมาใส่ประกอบคลิปแต่ตัดหน้าเก๋ไก่ออกไป และไม่ให้เครดิตด้วย ล่าสุดซุงศตาวินได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้ง หลังจากที่สาวอุงเอิงได้ออกมาลงขอโทษในสตอรี่โดยมีข้อความว่าอุงเอิงขอโทษกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากการที่เอิงไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนทำให้เกิดผลกระทบต่อคนที่เอิงรักและทุกคนที่เกี่ยวข้อง หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เอิงไม่สบายใจมากๆและได้รีบขอโทษเพื่อนๆและทุกคนที่เกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัวแล้วและได้พูดคุยกันแล้วค่ะ เอิงขอยอมรับผิดและจะจำเหตุการณ์นี้ไปเป็นบทเรียนต่อไปนะคะ และเอิงขอขอบคุณคนใกล้ชิด FC คนรู้จักคนที่สนับสนุน และยังติดตามอุงเอิงอยู่ เอิงรับรู้ในทุกกำลังใจที่ให้มาทั้งจากข้อความคำพูดหรือการแสดงออกเวลาเจอกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เอิงเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง เอิงจะพยายามเข้มแข็ง ตั้งใจที่จะทบทวนและแก้ไขสิ่งผิดพลาดต่างๆ ที่เกิดขึ้นค่ะ เอิงขอขอบคุณและขอโทษจากใจจริงอีกครั้งนะคะโดยหลังจากที่อุงเอิงได้โพสต์การขอโทษออกไปหนุ่มซุงได้ออกมาไลฟ์ในขณะที่ซ้อการ์ดแฟนสาวไลฟ์ขายของและขอพูดถึงประเด็นที่อุงเอิงออกมาขอโทษว่าอุงเอิงไม่เคยคุยกับยูก่อนทำคลิปที่เอาแฟนเก่าของยูเข้าสตูดิโอแล้วที่โทรไปเคลียร์กับเจ้าตัว แต่ไม่ได้คุยเรื่องนี้ ก็คือยังไม่ได้คุยกับใคร ใช้เบอร์แปลกโทรมาและทำว่าเคลียร์แล้วทำเรื่องให้ลูกทีมของซ้อการ์ดเอาร้องไห้ และให้สไปซ์มาขอโทษแทน เอาคลิปลูกในช่องเก๋ลงมาแล้วตัดหน้าเก๋ออกไป อยากให้เคลียร์กับผู้เสียหายโดยตรง คือเก๋และยู ตอนนี้สงสารไปมากเพราะเปลี่ยนไปมาก feel เหมือนโดนของไม่รู้เป็นอะไร โดยหลังจากที่ชาวเน็ตได้เห็นคลิปนี้ออกไป #อุงเอิงได้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง และมีการตั้งคำถามว่าอุงเอิงเป็นคนแบบไหนกันแน่ พร้อมกับสงสารสไปร์SPD ที่กำลังจะเสียเพื่อนไปทีละคน งานนี้คงต้องออกมาดูแล้วล่ะค่ะ ว่าอุงเอิงจะออกมาขอโทษ หรือชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มันยังไม่โอเคแล้วกัน ขอโทษคือมันไม่ไหวจริงๆมันไม่ถูกต้องมึงพูดดิมันไม่ถูกต้องจริงหรือเปล่า
โอ้ไม่ไม่ จริงจริง
ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ผมก็ไม่ได้มีอะไรกับไป มันโดนอะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกันก็เพื่อนผมก็แปลกไปอ่ะคือผมก็ไม่ชอบก็พูดตรงๆก็คือไม่ชอบ จริงๆเหมือนโดนเล่นของหรืออะไรวะคือกูไม่รู้มันเป็นที่อะไรของแม่ง
ใจเย็น
แต่
เออมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่คือกูสงสารมันไง
มีใครตรวจได้บ้างวะ โอเคกลับมา
ยูไง แล้วเสือกไปลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือแล้วแบบมันยังไม่ได้คุยกันเลยแล้วไปบอกคนอื่นว่าคุยกันน่ะ คือผม คือถ้ายังจะทำอย่างนี้อยู่ใช่ไหมผมก็จะออกมาพูดเรื่อยๆแล้วก็เคยทำอะไรกับเพื่อนผมไว้บ้างผมไม่อยากจะพูดถึงมันนะเอาให้จบเป็นเรื่องๆแล้วก็คิดว่าเอาเรื่องนี้ให้จบแล้วมันจะได้จบแต่ว่าถ้าไม่ออกมาพูดอะไรหรือว่าไม่ได้คุยกับเพื่อนผมมันไม่ต้องออกมาขอโทษหน้าสื่อก็ได้มึงคุยกันหลังบ้านก็ได้แค่นั้นก็คือแต่ขอให้คุยกันจริงๆแค่นั้นแหละคือจบแล้วแต่ประเด็นคือมันไม่ได้คุยกันเลยแล้วไปบอกคนอื่นว่าคุยอันนี้ผมไม่โอเค